เกากีตาร์สำหรับมือใหม่เลยนะ เอ่อเล่นแบบใหม่ๆเลยหัดเล่นเลยนะครับทำยังไงนะก็ แน่นอนครับตอนนี้ pick เกาหรือ picking นั่นเองมือจะมีโป้งชี้กลางนางนะครับ ฝึกง่ายๆเลยมือซ้ายยังไม่ต้องจับเลยเลย วางให้วางชี้กลางนางไปที่สายสามสายสองสายหนึ่งก่อนอ่าเห็นไหมสามสองหนึ่งคราวนี้โป้งเนี่ยเราจะไว้เล่นลายโน้ตเบสหรือว่าโน้ตต่ำเอาไว้เล่นสายหกสายห้าสายสี่คราวนี้ฝึกช้าๆเป็นจำ pattern อย่างนี้ก่อน อ่าเป็นโป้งชี้กลางชี้นางชี้กลางชี้ จำนะครับ นิ้วนิ้วโป้งเนี่ยเริ่มที่ฝึกแค่สายหกสายเดียวก่อนแต่ส่วนไอ้นิ้วที่เหลือเนี่ยชี้กลางนางเนี่ยก็ประจำอยู่ที่สายสามสายสองสายหนึ่งนะมันจะเป็นโป้งชี้กลางชี้นางชี้กลางชี้อ่า จำให้ขึ้นใจคราวนี้พอเราจำขึ้นใจว่าโป้งชี้กลางชี้นางชี้กลางชี้เสร็จปุ๊บให้เปลี่ยนจากตรงเนี้ยเป็น นับเป็นจังหวะเป็น หนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งมันจะกลับมาที่เดิมทำไมต้องนับและและมันจะอยู่ที่เคาะเท้าตอนที่มันอ่าเขาเรียกว่าอะไรตรงยกเท้ายกอ่ะให้เคาะเท้าด้วยถ้าถ้าทำได้ควรจะต้องทำนะ หนึ่งและสองและสามและสี่และอ่ะคิดซะว่าหัวผมเป็นการเคาะเท้าแล้วกันนะหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และอ่าช้าๆก่อนเปลี่ยนเป็นสายห้าบ้างพอเริ่มคล่องสายหกไอ้สามนิ้วนี้อยู่ที่อยู่ที่เดิมเลย หนึ่งและสองและสามและสี่และเปลี่ยนสายสี่หนึ่งและสองและสามและสี่หมายถึงนิ้วโป้งน่ะเปลี่ยนเป็นหกห้าสี่เพราะว่าเวลาเล่นเราเล่นในคอร์ดอ่ะมันจะโน้ตแต่ละเบส แต่ละตัวมันจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ละคอร์ดนะเออเอาช้าๆให้คล่องก่อนนะเพื่อนๆ ก็ พอคล่องเสร็จปุ๊บเนี่ย เอาคอร์ดง่ายๆเลย C major ที่ทุกคนจับได้โน้ตเบสอยู่ที่สายห้าอย่าไปเกาสายหกนะนิ้วโป้งเนี่ยมาเริ่มสายห้าอ่าโน้ตตัวเนี้ยนิ้วนางที่เรากดเนี่ยนะแล้วก็เล่นไปหนึ่งและสองและสามและสี่เปลี่ยนเป็น A minor หนึ่งและสองและสามและสี่ถามว่า A minor นิ้วโป้งดีดสายไหนนิ้วโป้งดีดสายห้า สายเปล่านะเพราะว่ามันเป็นโน้ตตัว A เราเราจะต่อเอาเอาโน้ต root มันด้วยนะ C ดีดสายห้าแต่นิ้วนางอยู่ช่องสามใช่ไหมหนึ่งและสองและสามและสี่และ A minor นิ้วโป้งก็สายห้า อ่า D minor ไป D minor นิ้วโป้งไปสายสี่นะเพราะว่ามันเป็นตัว D root เป็นตัว D D minor หนึ่งและสองและสามและสี่และอ่า G major กับ ก็ดีดกลับมาที่สายหก อ่าหนึ่งและสองและสามและสี่ลักษณะนี้ช้าๆเลยมือใหม่คือมันต้องช้าแล้วแบบว่าช้าแต่ ค่อยๆแต่ว่าทำทุกวันนะไอ้พวกเนี้ยต้องทำทุกวันผมว่าจะบอกถ้าบอกว่าอยากเล่นกีตาร์ต้องมีเวลาให้มันสัก ห้าถึงสิบนาทีเนี่ยฝึกทีละ step ช้าๆเลยรับรองว่าเป็นแน่นอนเป็นเร็วด้วยนะครับโอเคมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ทิ้งไว้นะแล้วเดี๋ยว จะมาตอบคำถามกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ